ส่งผลงานการติดตั้งนะครับ เกจวัด โอ บี ดี ทู LUFI รุ่น XS นะครับ บนรถ SUZUKI SWIFT ของลูกค้านะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูกัน นี่นะครับ ตัวเกจวัดเป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเหยียบคันเร่งวัดรอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้น ขึ้นตามวัดรอบที่เหยียบเลยนะครับ ดูหน้า display กันนะครับ นี่นะครับ มีหน้า display ให้เลือกหลากหลายหน้านะครับ นี่ครับ อ่านค่าได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบ อุณหภูมิต่างๆของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ค่าแบตเตอรี่นะครับ อ่านค่าได้ครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ LUFI XF LUFI XS ครับผม